พรุโต๊ะแดง พื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่ทางตอนใต้ของประเทศไทย ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงผืนป่าธรรมชาติอันเงียบสงบ เต็มไปด้วยพันธุ์ไม้หายาก นกนานาชนิด และทะเลสาบซ่อนอยู่ในใจกลางพงทึบ แต่ในสายตาของชาวบ้านที่อยู่รายรอบ พรุแห่งนี้ไม่เคยเป็นเพียงป่า หากคือแดนต้องห้าม เสียงเล่าขานจากปากผู้เฒ่าในหมู่บ้าน บอกตรงกันว่า ที่ดินชุ่มน้ำสีดำคล้ายน้ำหมึกของพรุแห่งนี้ แท้จริงแล้วซ่อนเลือดและน้ำตาของผู้คนที่ถูกกลืนหายไปในอดีต หลายสิบปีก่อน สมัยความขัดแย้งอย่างร้อนระอุ มีผู้ถูกสังหาร ถูกโยนศพลงในพรุ และอีกไม่น้อยที่หนีตายเข้าไป แล้วไม่เคยกลับออกมาอีกเลย ร่างกายเน่ากลายเป็นหนึ่งเดียวกับดินโคลน กลายเป็นเรื่องเล่าขวัญผวา ถ่ายทอดสืบต่อมาว่า วิญญาณเหล่านั้นยังวนเวียนอยู่ บรรยากาศของพรุแตกต่างจากป่าทั่วไป แสงอาทิตย์มักเล็ดลอดมาได้เพียงริ้วบางๆ เพราะเรือนยอดไม้สูงปกคลุมแน่นหนา หมอกสีเทาลอยต่ำเกือบทั้งปี กลิ่นดินเปียกและสาบโคลนฉุนขึ้นมาเหมือนกลืนกินอากาศหายใจ ทุกย่างก้าวบนพื้นโคลนชื้นแฉะ คล้ายมีมือเย็นเฉียบใต้ดินคอยรั้งไว้ไม่ให้ก้าวไปไหนง่ายๆ หลายครั้งนักเดินทางที่พลัดหลงในพรุ มักเล่าว่าพวกเขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ คล้ายหญิงสาวเรียกชื่อ เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นดังมาจากทิศทางที่ไม่เคยหาต้นตอเจอ และเมื่อเงยหน้าขึ้นมอง บางคนเห็นร่างเงาในหมอก หญิงสาวผมยาวเปียกชุ่ม ยืนอยู่เงียบๆ ระหว่างต้นไม้ โดยไม่เคยรู้ว่าเธอเป็นใคร มาจากไหน แม้ทุกวันนี้พรุโต๊ะแดงจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่หลายคนอยากสัมผัสความงดงาม แต่สำหรับคนท้องถิ่น คำเตือนยังคงชัดเจน อย่าเดินเข้าไปโดยไม่เอ่ยขออนุญาต อย่าเยาะเย้ยเรื่องวิญญาณในที่แห่งนี้ และอย่าหันตามเสียงที่เรียกชื่อคุณ ไม่ว่าใครจะเป็นคนเรียกก็ตาม เพราะในความงดงามเงียบสงัดนั้น มีบางสิ่งเฝ้ามองอยู่ตลอดเวลา